สวัสดีนะครับ พบกับ GuideNicky Love Gun and Travel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของกระสุนปืนลูกซองนะครับ พอดีมีเพื่อนๆถามมาว่าลูกไหนดูยังไงว่าลูกไหนแรงลูกไหนเบานะครับ บางคนก็จะใช้ภาษาว่าลูกไหนแรงครึ่ง ลูกไหนสองแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาอธิบายในในแบบที่ผมศึกษามาดูเข้าใจให้ฟังดูนะครับ ก็เอ่อคือปีที่แล้วก็เคยทำไปแล้วเรื่องหนึ่งนะครับ ในเรื่องลูกสองแรงนะครับ อันคลิปเก่านั้นเมื่อปีก่อนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับเมื่อน่าจะปีประมาณสองปีที่แล้วเนาะจำไม่ได้แล้ว อันนี้จะลองมาอธิบายให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะอย่างแรกนะครับ เมื่อคุณไปซื้อลูกกระสุนมาใช่ไหมครับ ผมจะแนะนำก่อนนะว่าคุณจะดูยังไงว่าลูกไหนลูกแรงหรือลูกเบานะครับ เราจะดูกันตรงไหนนะครับ ส่วนแรกก่อนก็คือแนะนำให้ดูในส่วนรูปร่างของหน้ารูปร่างหน้าตามันก่อนนะครับอ่ะรูปร่างหน้าตาของกระสุนก่อนนะครับ โอเคครับ มาถึงนะครับ ในตอนแรกนะครับ ถ้าคุณไปซื้อลูกกระสุนใช่ไหมครับ แต่คุณไม่ได้เอ่อไม่ทราบนะครับ ว่าลูกนั้นความแรงเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องกะเอาเองนะครับ กะเอาเองวิธีง่ายๆ โดยการดูด้วยสายตาภายนอกก่อนนะครับ ก็คือเอ่อกระสุนปืนเนี่ย ลูกไหนจะแรงจะเบาเนี่ย คุณสังเกตได้เลยนะครับ ลูกแรงๆเนี่ย ถ้าเกิดคุณเห็นนะครับ อย่างทางซ้ายมือเนี่ย อันนี้คือลูกสองแรงนะครับ ก็คือดูปลอกกระสุนก่อนนะครับ ว่าปลอกกระสุนมันยาวหรือมันสั้นนะครับ ถ้าปลอกกระสุนไหนนะครับ กระสุนลูกซองไหนเนี่ยมันดูค่อนข้างยาวนะครับ คุณสันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าลูกนั้นค่อนข้างจะเป็นลูกที่แรงนะครับ พอสมควรความเร็วอยู่ประมาณ พันสามร้อย อัพนะครับ ก็คือทางซ้ายนะครับ ลูกนี้เป็นลูกของ รีโอ นะครับอ่าตัวนี้ตัวนี้แรงแน่นอนครับ ผมใช้อยู่นะครับ และตัวที่เหลืออันนี้ก็เอ่อพวกลูกเก้าลูกโดดอย่างที่คุณเห็นเนี่ยจะเป็นตัวที่ความแรงปกตินะครับ บี บี ตัวนี้ความแรงจะน้อยนิดนึงนะครับ ลูกร้อยนะครับอันนี้ เอ้ยโทษลูกเจ็ดสิบครับ เนี่ยครับให้คุณกะจากสายตาก่อนนะครับ คุณจะสังเกตเห็นได้ว่ามันมีความสูงมากกว่านะครับ กว่าลูกอื่นๆนะครับ เนี่ยครับลูกนี้นะครับ นี่คือการกะและสังเกตด้วยสายตาก่อนนะครับอ่าถ้าในกล่องของปืนนั้นนะครับ รอบๆกล่องไม่ได้ระบุนะครับ ว่าความแรงกี่แรมนะครับ หรือความเร็วเท่าไหร่นะครับ คุณก็ดูจากสายตาก็ตามนี้นะครับ ลูกไหนที่มันยาวๆนะครับ คุณสังเกตได้เลยยาวกว่าใครเพื่อนและใหญ่กว่าใครเพื่อนเนี่ย สังเกตได้ลูกนั้นนะครับ ถือว่าเป็นลูกที่ค่อนข้างแรงนะครับ และในเรื่องของฐานสูงหรือฐานเตี้ยนะครับ และลูกนี้ดูฐานสูงใช่ไหมครับ แต่ความแรงนั้นค่อนข้างน้อยนะครับ อยู่แค่ประมาณ หนึ่งพัน อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย เองนะครับ นี่ นี่สองลูกนี้นะครับ เป็นลูก เลูกโดดนะครับ แต่ความแรงความเร็วของกระสุนตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย velocity นะครับ โดยประมาณนะครับ สองลูกนี้นะครับ คุณจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นฐานสูงเห็นไหมครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราจะไม่สามารถจะดูได้ว่า ฐานสูงหรือฐานเตี้ยนะครับ เราจะเอามาเป็นข้อพิสูจน์เอ่อข้อตัดสินไม่ได้ว่าลูกนั้นเป็นลูกสองแรงหรือลูกแรงครึ่งอะไรอย่างนี้ครับ เพราะว่าในในเมื่อก่อนเนี่ยฐานสูงเนี่ยเขาทำไว้เพื่อสำหรับ ลูกซองในสมัยก่อนนะครับ ไว้รองรับ เพราะว่าเมื่อก่อนลูกกระสุนปืนลูกซองเนี่ยมันทำมาจากกระดาษใช่ไหมครับ แล้วก็ไล่มาจนมีพลาสติกนะครับ แต่เนื่องจากว่าพลาสติกเนี่ยมันไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่ครับ เวลายิงแล้วมันค่อนข้างจะพอมันโดนความร้อนอย่างรวดเร็วมันค่อนข้างจะละลายครับ แล้วก็ทำให้ลูกกระสุนเสียหายปอกบวมครับลำกล้องนะครับ เขาก็เลยทำเจ้าฐานสูงพวกนี้ขึ้นมารองรับนะครับ ขึ้นมารองรับกระสุนพลาสติกเมื่อก่อนนะครับ แต่ปัจจุบันพลาสติกเนี่ยในส่วนที่มาทำปืนเนี่ยทำกระสุนครับ กระสุนปืนเนี่ยมันดีขึ้นเยอะนะครับ มันก็เลยไม่จำเป็นอีกแล้วที่จะต้องใช้ฐานสูงนะครับ ของฐานแบบนี้ทางฐานสูงของ ลูกกระสุนเนี่ยมา เป็นตัว cover นะผมว่ามันต้องเป็นตัว cover ป้องกันไม่ให้กระสุนมันบวมครับลำกล้องนะครับ ปัจจุบันนี้คุณดูลูกไหนฐานฐานเป็นอย่างไงก็แล้วแต่ครับ ให้คุณอ่านดูจาก คู่มือนะครับ ใน ดูจากข้างกล่องนะครับ ว่าเขามีข้อมูลบอกหรือเปล่า ไม่ก็สังเกตดูด้วยตาเปล่าก่อนนะครับอ่าต่อไปนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือคุณดูข้อมูลจากกล่องปืนนะครับมีอะไรบ้างนะครับ วิธีการอ่านค่าของความแรงของกระสุน ยี่ห้อนั้นอย่างไรนะครับ ก็ลองดูจากตรงนี้นะครับ ว่าข้างกล่องเขานะครับ เขียนว่าอย่างไรนะครับ อย่างเช่นนะครับ ในตัวของตัวนี้นะครับสองกล่องนี้นะครับ เป็นกระสุนยี่ห้อเดียวกันนะครับเขาจะระบุไว้นะครับว่า เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นนะครับ ปริมาณน้ำหนักของกระสุนนะครับ ว่ากี่ออนนะครับ ก็ดูตามนี้นะครับ ยิ่งตัวเลขเยอะก็เยอะครับ ถ้าตัวเลขน้อยนะครับ ปริมาณของกระสุนเนี่ย ปริมาณน้ำหนักของกระสุนก็จะน้อยตามไปด้วยนะครับ ก็คือ ถ้าน้ำหนักของกระสุนมันมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ต้องใช้ดินปืนนะครับ กระสุนรุ่นนั้นก็จะใช้ดินปืนค่อนข้างเยอะตามไปด้วยนะครับผม ก็และอีกตัวหนึ่งก็คือ RAM อี คิว นะครับ RAM อี คิว นะครับเนี่ยคุณดู RAM อี คิว นะครับ สองยี่ห้อนี้นะครับ มันจะมีความแตกต่างกัน ตัวบนเนี่ยคือของลูกเก้านะครับ สาม เศษสามทับแปดเนี่ยอะไรเนี่ยโอเคนะตรงนี้นะ ส่วนอันนี้นะครับเป็นของลูกร้อยนะครับ ลูกร้อย น้ำหนักกระสุนมันค่อนข้างเบานะครับ มันเลยใช้ดินปืนน้อยกว่านะครับ มันจะเป็นสามทับเศษหนึ่งส่วนสี่ใช่ไหมผมใช้ศัพท์ถูกหรือเปล่าขออภัยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ยิ่งตัวเลขเยอะนะครับ RAM อี คิว เยอะ แสดงว่า ดินปืนของรุ่นนั้นก็จะแรงตามไปด้วยนะครับ ตัวนี้ใช้ดินปืนค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าหัวกระสุนค่อนข้างเบานะครับ ลูกร้อยนะครับ โอเค อ่า ก็แล้วแต่ว่าคุณจะนำไปใช้ยังไงอย่างไรนะครับ ก็กระสุนพวกนี้เนี่ย ลูกบางลูกเนี่ยเขา ลูกบางยี่ห้อก็ไม่ได้ระบุนะว่าความแรงเท่าไหร่ บางรุ่นจะระบุเลยนะครับ อย่างเช่นของวินเชสเตอร์เนี่ย หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ หนึ่งพัน จนถึง หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย อะไรเนี่ยก็เยอะ ก็อยู่ที่ velocity ยิ่งความเร็วลูก velocity เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ลูกนั้นก็เป็นลูกที่แรงขึ้น เช่นเช่นกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะ นี่คือวิธีการอ่านค่าง่ายๆนะครับของกระสุนข้างกล่องนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับของที่กล่องของลูกกระสุนนะครับ ก็คือในส่วนนี้นะครับ สองเศษสามทับส่วนสี่อะไรเนี่ยครับ เป็นความยาวของลูกกระสุนนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นความยาวที่ปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดตรงนี้เป็นเลขสามนิ้วนะครับ หรือว่าสามนิ้วแมกนัม ที่ไม่ใช่เลขสองตัวนี้ครับ คุณต้องคิดไว้เลยว่ามันเป็นลูกที่มี ความแรงนะครับ สูงขึ้นไปเหนือเกิน หนึ่งพันสามร้อย แน่นอนนะครับ ก็ไอตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ไว้จะระบุข้างกล่องนะครับ ของกระสุนชนิดนั้นๆนะครับ บางรุ่นก็ไม่มีเช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่คุณสามารถดูได้นะครับ สรุปนะครับว่าการเลือกดูกระสุนแบบวิธีง่าย ๆนะครับ ว่าลูกไหนแรงลูกไหนเบานะครับ คุณก็ลองดูเอาอย่างที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับ เคาะดูข้อมูลจากกล่องก่อนนะครับ ว่า อย่างเช่นลูกนี้ความยาวของกระสุนเท่าไหร่นะครับ สองเศษสามทับส่วนสี่หรือสามนิ้วแมกนัมนะครับสามนิ้วแมกนัมนี่คือลูกที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ แต่อันนี้ลูกปกตินะครับ หรือ RAM อี คิว นะครับอ่า RAM อี คิว ว่ามันสักเท่าไหร่ครับ การเอ่อโหลดบรรจุดินปืนไว้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ ก็เป็นลูกถือว่าแรงปกตินะครับ ประมาณ พันสองร้อย นะครับ พันสองร้อย ฟุตต่อวินะครับสาม นะครับ ตัวนี้นะครับ หรือตัวนี้จะเบาลงมานิดนึงนะครับ คุณจะเห็นจากตรงนี้ได้นะครับอ่า ก็ให้อ่านค่าดูนะครับ หรือดูด้วยตาเปล่านะครับ ว่าลูกกระสุนนั้น แรงหรือเบานะครับ ถ้าลูกไหนแรงๆสังเกตดูว่าเป็นลูกที่มีความยาวของกระสุนค่อนข้างเยอะนะครับ สันนิษฐานไว้นะครับว่าลูกนั้นค่อนข้างรุนแรงนะครับ ก็อย่าไปดูกันที่ฐานนะครับ ฐานเตี้ยฐานสูงไม่เกี่ยวนะครับ อ่าก็ ลูกและคำว่าลูกแรงครึ่งสองแรงเนี่ยก็เป็นคำที่ใช้กันมานานนะครับ ก็สำหรับคนที่เล่นปืนมาก่อนนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะ แต่ปัจจุบันให้เราดูจากข้อมูลทางกล่องนะครับ ที่อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ผมดูง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับ ก็วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าข้อมูลมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม